สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามาทำพะโล้หมูสามชั้นนะคะมันก็จะมีกระเทียมหัวขิงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะ <laughs> เอาน้ำตาลลงไปก่อนนะคะ กับน้ำมันนิดหน่อยค่ะ เราก็จะเจียวน้ำตาลนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เสียบไฟไว้เสียบปลั๊กไว้มันร้อนเร็วมากนี่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันหอยมีซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวาน แล้วก็ซีอิ๊วซอสถั่วเหลืองนะคะผงนัวแล้วก็ไข่ค่ะไปทำกันเลยค่ะ อืม ผัดเลยค่ะ กระเทียมกับขิงนะคะ น้ำตาลจะไหม้แล้ว หม้อร้อนมากเบอร์ไม่ได้นะคะเพื่อน ให้คนเป็นจัดไป ตามาก พอกระเทียมหอมแล้วจันจะใส่หมูนะคะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะเพื่อน เมนูนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะก็จะอร่อยมากเลย ฉันก็จะผัดให้หมูมัน เข้ากับน้ำตาลกระเทียมกับขิงก่อนนะคะ กลับมาดูกันค่ะตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะฉันก็จะมาปรุงด้วยซีอิ๊วหวานนะคะเหยาะไปนิดนึงนะคะเพื่อให้มันมีสีสันนะแล้วก็น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยไปด้วยนะคะเพื่อนแล้วก็ ซอสถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็ ผงนัวนิดนึงค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะผัด คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยเห็นไหม ทีนี้ฉันก็จะใส่น้ำนะคะเพื่อนๆ จะใส่น้ำลงไปตุ๋นนะคะ ทีนี้เราจะตุ๋นนะคะตุ๋นจนกว่าหมูจะนิ่มนะ ตุ๋นจนกว่าหมูเราจะนิ่มนี่ ประมาณนี้ค่ะเพื่อน ตุ๋นไปเลยค่ะจนกว่าหมูจะนิ่มนะคะ แล้วพอหมูนิ่มเปื่อยเรียบร้อยแล้วเราค่อย มาเอาไข่ใส่ทีหลังนะคะเพื่อนๆตุ๋นเลยค่ะ ปิดฝาก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันที ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างหมูก็เปื่อยดีแล้วนะคะ นิ่มดีแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย นี่ค่ะพะโล้หมูสามชั้น นี่ค่ะใส่ไข่ไปด้วยค่ะ น้ำก็จะข้นๆประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลยค่ะ ฉันก็ตุ๋นมาหลาย ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตักกินเลย ลูกไหนเนาะ นี่ค่ะ ตักราดข้าวเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะตักน้ำมันราดข้าวเลยนะคะ แล้วก็หมูเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ สองชิ้นก็น่าจะพอแล้วนะกับไข่หนึ่งลูก นี่ค่ะร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ กินกันเลย